เทพมหานครก็บูรณาการนะคะกับหน่วยงานร่วมมือ หก จังหวัดปริมณฑลเตรียมความพร้อมรับมือน้ำเหนือไหลหลากค่ะ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเรียกประชุมความร่วมมือในการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการระหว่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมรับสถานการณ์น้ำเหนือไหลหลากโดยมีผู้บริหาร หก จังหวัดปริมณฑลนะคะ คือ นครปฐม ฉะเชิงเทรา ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นนทบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิกรมชลประทาน กรมอุทกศาสตร์ กองทัพเรือ กรมอุตุนิยมวิทยา สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ปภ.กรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบท กรมเจ้าท่า กองบัญชาการตำรวจนครบาล การไฟฟ้านครหลวง กอรมน กทม ฝ่ายทหารผ่านระบบการประชุมทางไกลเพื่อเตรียมการรับมือกับน้ำเหนือ ที่ประชุมมีการหารือเกี่ยวกับการร่วมกันบริหารจัดการน้ำในพื้นที่แต่ละจังหวัดนะคะ การประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการน้ำ กทมจึงร่วมมือกับ หก จังหวัดปริมณฑลเตรียมการรับมือกับน้ำเหนือ รวมถึงความพร้อมในการให้ความให้ความช่วยเหลือในกรณีที่เกิดฝนตกหนักมีน้ำท่วมขังในจังหวัดปริมณฑลทั้ง หก จังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมรับมือกับการบริหารจัดการน้ำ ร่วมแก้ปัญหาของประชาชน ครอบคลุมทั้ง หก จังหวัดและกรุงเทพมหานคร
ส่วนกรุงเทพมหานครเองก็ได้เตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังเนื่องจากฝนตกและน้ำเหนือไหลหลากในพื้นที่กรุงเทพและพื้นที่รอยต่อจังหวัดปริมณฑลโดยเตรียมความพร้อมของระบบระบายน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเตรียมความพร้อมของสถานีสูบน้ำประตูระบายน้ำให้สามารถระบายน้ำออกจากพื้นที่ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเตรียมความพร้อมของอุโมงค์ระบายน้ำขนาดใหญ่สี่แห่งขีดความสามารถในการระบายน้ำท่วมขังหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตรวจสอบความแข็งแรงของแนวป้องกันน้ำท่วมริมแม่น้ำเจ้าพระยาคลองบางกอกน้อยคลองมหาสวัสดิ์พร้อมทั้งจัดเตรียมหน่วยบริการเร่งด่วนและเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทั้งนี้กรุงเทพมหานครได้ประสานงานแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงน้ำท่วมบนถนนสายหลักคลี่คลายไปแล้วหลายจุดยังคงเหลือปัญหาที่ต้องดำเนินการร่วมกันจำนวน สี่ จุดนะคะ ประกอบด้วยจุดที่หนึ่งคือด้านทิศเหนือเขตติดต่อจังหวัดปทุมธานีที่ถนนพหลโยธินบริเวณอนุสรณ์สถานและแยกลำลูกกา จุดที่สองด้านทิศเหนือเขตติดต่อจังหวัดนนทบุรีแผนพัฒนาคลองสวยจุดที่สามด้านทิศตะวันตกเขตติดต่อจังหวัดสมุทรสาครถนนพระรามสองการเชื่อมต่อท่อถนนสายรองกับถนนสายหลักเนื่องจากปัจจุบันท่อระบายน้ำถนนสายรองไม่เชื่อมต่อถนนพระรามสองทำให้ไม่สามารถระบายน้ำได้จุดที่สี่คือทิศใต้ค่ะเขตติดต่อจังหวัดสมุทรปราการแผนการระบายน้ำถนนสุขุมวิทบริเวณปากซอยลาซานปากซอยแบริ่ง